สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เชฟกระทะทะลุ เมนูวันนี้มี ผัด กวางตุ้งไฟแดง เครื่องปรุงมี กระเทียม เต้าเจี้ยว รสดี ชูรส น้ำตาล ซอสภูเขาทอง น้ำมันหอย อันดับแรกเราทุบกระเทียมก่อนครับ ทุบเลย ทุบกระเทียมแล้วก็ ใส่เลย ก็เต้าเจี้ยวใส่ น้ำตาล รสดี ชูรส ซอสภูเขาทอง น้ำมันหอย ใส่เยอะหน่อยครับ น้ำมันหอยนี่แซ่บ ใส่ไปเลย นี่ครับ ต่อไปไปเป็นขั้นตอนผัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผัดนะครับ ปิดแก๊สเลย ใส่น้ำมันพืชลงไป พอประมาณครับ รอให้กระทะมันร้อน เดี๋ยวเอานี่ใส่ลงไป ไปเลยผัดเลย นี่ครับ ถือว่าเสร็จสิ้น ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอย ชมแล้ว ดูแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไป เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับการทำคลิปครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่องเลื่อยเปื่อย Channel สวัสดีครับ